สวัสดีค่ะ เป้อารักษ์เต็มที่มาก ๆ กับฉากบู๊ในละครเลือดตัดเลือด ถึงขนาดเจ็บตัวยังขอถ่ายทำต่อเลยค่ะ
ประมุขโชว์เจอศัตรูมาลองวิชาแบบจัดหนัก เป้อารักษ์ได้โชว์ศิลปะการต่อสู้หลายรูปแบบในฉากนี้ของเลือดตัดเลือดค่ะ ก่อนถ่ายทำเป้ก็ขอซ้อมคิวเพื่อความปลอดภัย แต่เริ่มถ่ายไม่ทันไรก็มีเหตุให้พระเอกหัวปูดแล้วล่ะค่ะ
ไปดูพี่เป้หน่อย
ปฐมพยาบาลกันไม่นานเป้ก็โชว์สปิริตขอถ่ายทำต่อทันที ครั้งนี้ไม่พลาด โชว์เท่เต็มๆเลยคุณชาย
มีสู้กับดาบ มีสู้กับลูกซอง มีสู้กับมีด มีสู้กับปืนสั้นนี่ครับมันด้วยพื้นที่มันเล็กอะครับ แล้วก็ตีลังกาไปโดนกำแพงครับปืนฟาดหัวตัวเอง ก็โนอยู่ฮะหวังว่าจะไม่เห็นในละครนะครับผม <laughs> เจ็บครับ แต่ว่าก็โอเคฮะทำต่อได้ไม่เป็นไร
เลือดตัดเลือดลาจอคืนวันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคมนี้แล้วอย่าพลาดชมนะคะ
ช่วงหน้ามาชมความน่ารักสดใสของผู้เข้าประกวดยังโมเดล 2015 กันค่ะ